สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆ มาลองกินเสาวรสดู เสาวรสมีรูปร่างเป็นยังไง เสาวรสหรือกระทกลกบ้านเราเรียก รสชาติ เปรี้ยวหวาน กลิ่นหอมครับ กลิ่นหอม พอผ่าจากข้างในมา รสชาติ กลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวผมจะกินให้ดูว่าผมจะกินยังไงลองกินแบบ ธรรมดา เปรี้ยวหวาน อร่อยดี มันมีประโยชน์ยังไงมั่งเสาวรส หนึ่งช่วยทำครีมบำรุงผิวเนี่ย เอาไป ปั่นแล้วก็ทำครีม แล้วก็ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันครับ ขับถ่ายก็ดีช่วยได้หลาย อย่าง ช่วยขจัดคอเลสเตอรอลในร่างกายเราได้ด้วย แล้วก็ มีประโยชน์อีกมากมายครับ รสชาติเปรี้ยวหวาน ช่วยขับสารพิษ ป้องกันมะเร็งลำไส้บำรุงสายตา เดี๋ยวผมจะลอง กินแบบ ใส่พริกเกลือ ลงไป รสชาติอร่อยครับ ใส่พริกเกลือก็อร่อย ไม่ใส่ก็อร่อยแต่ผมว่าใส่พริกเกลือกินแบบส้มๆ รสชาติดี ถ้าพี่น้อง หรือเพื่อนๆอยากลองกินดู หาซื้อลองมากินดูประโยชน์มีเยอะครับ เสาวรสไม่ใช่แค่ผลไม้เถา ข้างทาง ที่เรามองแล้วก็เดินผ่าน ลองหาซื้อมาปลูก หรือซื้อมาลองกินดู เป็นสมุนไพรที่รสชาตินี่ ไม่แพ้ อย่างอื่นเลยนะครับ ไม่แพ้พวกมะม่วงหรือ มะนาวเลย เดี๋ยวผมจะชิมเนื้อมันให้ดู
อืม
ว่าเนื้อมันจะเป็นรสชาติยังไง เนื้อมันก็ หวานดี แต่เม็ดมัน กรุบกรับกรุบกรับดีฮะ ใส่พริกเกลือไป ประโยชน์มีเยอะเสาวรส ที่ผมบอกไปแต่มันอาจจะมีมากกว่านั้นด้วย แต่ผมหามาให้ดูแค่นี้ คือมันช่วยในร่างกายเราระบบขับถ่ายผิวพรรณ ต่อต้านอนุมูลอิสระ เยอะ ป้องกันมะเร็งลำไส้ แล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย ของเราได้ดีครับลองหามากินกันดู ครับแค่นี้ครับ